สนามของ เอ่อองค์การบริหารส่วนตำบลสิบเอ็ดศอกครับนำโดยท่าน นายกมาโนชสุโขใจนะครับเห็นจิ้มทิ้งไม่ได้ครับแม่ ท่านนายกมาโนชนี่ก็เป็นคนรักกีฬาครับท่านก็เป็นตัวอาวุโสของจังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ด้วยนะครับพัฒนาพยายามพัฒนา สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลสิบเอ็ดศอกเพื่อให้ลูกให้หลานนะครับเล่นในอนาคตต่อไปนะครับก็สืบสานกันไปตอนนี้ท่านก็อายุเยอะแล้วนะครับบอกว่า
เนี่ยมันหลอกให้ผมคุยเมื่อกี้ตั้งนานเนี่ย แล้วแม่งก็บอกว่า รู้แล้วนินทาไปตั้งเยอะเนี่ย
ชอบฟุตบอลก็ทำฟุตบอลนะครับพัฒนานะครับอยากจะให้
ดีนะไม่นินทานายกเข้าไป
มีสนามกีฬาเพื่อการออกกำลังกายของประชาชนในในท้องถิ่นนะครับ
ร้ายกาจเดี๋ยวไปสองกระป๋องไว้ตัดเสียงหน่อย
อีกหน่อยก็น่าจะ
โอ้มารุดแน่นอนเว้ย
มีอะไรที่สวยงามกว่านี้ครับกำลังอยู่ในงบปรับปรุงนะครับ มาทางด้านของชัยยศ โลกทองชัยยศนะครับห้องเครื่องครับเปิดสวยงามตรงนี้ ท่านทนายทิศวิ่งไม่ถูกช่องอ่ะ อ๋อ อะไร หวานสวยชิบเป๋งเลยสลับออกมาทันไหมพี่ไม่ทัน ระวังท่อด้วยครับแม่ นี่ไอสนามแห้งเพราะอะไรนะสนามนี้เราติดฮีเตอร์ไว้ข้างล่างด้วย พอพอดีถ้ามันมีหิมะตกหรืออะไรเนี่ยฝนตกมันก็จะ ถ้ามีตัวดูดดูไอไอเครื่อง ไอสัตว์เลย ไอเหี้ย เนี่ยมันออกใหม่ไม่ได้ไงมันเล่นไม่ได้อ่า พี่น้ำหวานว่าไงยังได้อยู่ครับคอบอลมา มายัง ด้านซ้ายครับ สั้นๆมา หมายเลขหกเปลี่ยนมาให้ทางด้านหมายเลขเก้าผู้ยิงประตูสุดสวยวันนี้ครับ อ้อหน้ากินตัวได้หกของบอลดีครับตรงนี้พี่น้องปาดมาและและ โอ้โห อีกทีหรือเปล่ายัง ยังป้อนไปให้พี่รุธเช็ด โคชนคานพี่น้องยิงเซฟและ ยิงโอ้โหรอดพ้นการเสียประตูมาได้ครับแม่ วางมา แม่จะลอดขาแม่ไม่ได้ครับนี่ นิดเดียวครับ
หน้าด้านจริงๆเลยนะ ใครนะ
มาทางด้านท่านทนายเพชรทนาย ยิงโอ้โห ข้ามคานไกลเลยทีเดียวครับ
พี่ท็อปมีคนบอกหน้าด้านจังเลยลูก
นั่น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  มีแผนตลอด
ทางตันแล้ว
<laughs>
ผู้รักษาประตูครับดูน้องหวานครับตั้งมาไหลออกด้านซ้าย ต่อวิชาบัว ออกซ้ายสุดไป รับบอลต่ำครับตรงนี้ ใช้พี่น้องค้ำหน้าเป้าไว้ครับ
เนี่ย นุ่มจะตาย เออ มันกำลังนุ่มพอดีตอนเนี้ย
วางมาหมายเลขหก ได้อยู่พิรุษหมายเลขหก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวบอลลีกเปิดก่อนจะลองถ่าย
เชื่อมบอลได้ดีครับหมายเลขหกนี่
ผมว่าผมได้
น้อง
กัดกันน้อยตายแน่
ไหลออกมาด้านขวาครับเชฟบอลเนี่ยผมบอกว่า quarter สามของอาวุโสไทยดีทีเดียวครับ เสียบอลยากครับ ขอสั้นๆครับเปลี่ยน แม่นนะครับเท้าสู่เท้า และทางด้านของเลฟฟี่ผู้ใหญ่วัดครับแม่ก็เป่าลูกหวีดหมดเวลาการแข่งขันใน quarter สามครับ ก็สกอร์รวมครับห้าประตูต่อสามนะครับตอนนี้ทางด้านของ ชมรมฟุตบอลอาวุโสไทยนะครับขึ้นนำอยู่นะครับ